บทร้องเล่น จ้ำจี้ผลไม้ อ่านโดยเด็กหญิงสิปโปทัย รัตนตั้งตระกูล
จ้ำจี้ผลไม้ แตงไทย แตงกวา ขนุนน้อยหน่า พุทรามังคุด ละมุด ลำไย มะเฟือง มะไฟ มะกรูด มะนาว มะพร้าว ส้มโอ ฟักแฟง แตงโม ไชโยโห่หิ้ว จ้ำจี้ผลไม้ แตงไทย แตงกวา ขนุนน้อยหน่า พุทรามังคุด ละมุด ลำไย มะเฟือง มะไฟ มะกรูด มะนาว มะพร้าว ส้มโอ ฟักแฟง แตงโม ไชโยโห่หิ้ว